ค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่ อุ้ยแต่ว่าพอเราไม่เอากระทะนี้มันร้อนอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ก็ว่างั้นค่ะ
<laughs> โบท็อกไม่เหลือ
วิธีการทำให้ไม่ร้อนนะคะ
คือ
วันนั้นแม่สอนไปละ แม่จะ สอนใหม่ น้องคิมไปใส่น้ำมาค่ะครึ่งถุง ส่วนมันทำให้เธอลำบาก ใจ ทิ้งฉันไปได้
ใส่น้ำครึ่งถุงแม่บอก เออรสคืออะไร เอ็นดู เอ็นดูอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยกินเลยไม่พูดเลยอยู่แล้วแม่จะอันนี้เลยเหรอวางข้างบนเลยเหรอคะ
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวแม่ทำให้หนูดูมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มัดอย่างนี้อึ๊ส
ปึ้ง
นี่แล้วก็วางอย่างนี้ลงไปเห็นไหมคะจบ เอาทำไมไฟมันดันออกข้างล่างล่ะ โอเค แป๊บเดียว
เอาลึกคุณงงกรรมการอึ้งทุกคนอึ้งอุ้ย อุ้ย
ทำให้เตาไม่แตกด้วย นะคะแล้วน้ำในถุงเขาก็จะเดือดแต่ถุงก็จะไม่ละลายนะครับ น้ำในถุงนี้ก็จะร้อนครับ ร้อนเลย
อุ้ย
มันเดือดแต่ว่าไฟจะดับ ไฟจะดับโดยที่ไม่มีควันพุ่งใส่หน้าหนู ไม่มีไอร้อนพุ่งใส่หน้าหนูรวมไปถึงมันจะไม่ทำให้เตาแตกด้วย พร้อมกันนั้นก็ ถุงก็ไม่ขาดถึงเวลาหนูก็พอมันดับสงบเรียบร้อยหนูก็แค่ยกน้ำออกไม่เสี่ยงกับการที่ไฟไหม้หรือเป็นไม่เสี่ยงเลยเพราะถ้าเกิดใช้น้ำราดใช่ไหมครับรังผึ้งจะแตกหรือบางทีถ้าเกิดว่าถ่านมันดับไม่สนิทมันก็จะค่อยๆคุแล้วเราหลับไปเกิดมีกระดงกระดาษปลิวไปโดนมันก็จะก่อให้เป็นสาเหตุของการไฟไหม้ได้แต่ถ้าเราวางเงี้ยเราวางไว้ยันเช้าเลย
ยอด เจ๋ง
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เช้ามาก็คือดับสนิทแน่นอนไม่มีแบบว่าเพลิงไหม้อะไรเงี้ยค่ะ
สุดยอดเอ้ยหนูไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำแบบนี้ได้โอ้โหเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง
นะฮะ
และถ่านมันก็ไม่เปียกถูกไหมคะแล้วก็นี้ได้เลย
ค่ะ
smart โอ้ย่าย่าพาคิมไปเรียนรู้วิถีชะ ซอกกราวหน่อยโอ้โห เตาจะไม่แตกอันนี้แบบใหม่หนูไม่เคยรู้มันก่อน
คนซอกราวก็ไม่ใช่จะรู้ค่ะ
มานานยังแป๊บเพิ่งมาไม่นานมากค่ะซอกกราวแปลว่าอะไรคะ
ต้นนอก
อ๋อ แบบใหม่ PVBP สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ถ่านมันก็ไม่เปียกถูกไหมคะเราก็จุดใหม่ได้เลยถูกไหมคะ
มันก็
ชื้นนิดนึงเหรอคะ
มันเขาเรียกไม่เปียกค่ะแต่คือมันสงบมันแห้งมันเหมือนมันดูดความชื้นความร้อนเข้าไปในน้ำแทนไง
อืม
มันถ่ายเทความร้อนเข้าไปในน้ำแทนไง เนี่ยน้องลองจับไปที่น้ำสิ น้ำอ่ะร้อน
อืม
ร้อนเลยแหละ
อุ่นๆ
ลองเปิดถุงแล้วก็เอาช้อนตักน้ำมันก็ได้น้ำคือร้อนเลย
อืม สุดยอดแบบใหม่ เกงตึงหรืออะไรกางเกงลิลลี่อะสิไม่ใช่กางเกงหนู
เด็กๆแม่ดับไฟแล้วนะถ้าไม่กินอ่ะ กินไหม
แม่ดับไฟหมูกระทะแล้ว So smart good idea yeah
เห็นปะมันจะเป็นไอร้อนเหมือนน้ำร้อนเลยพอเปิด
It's my first time that I know that.
เห็นไหม ลูกตรงนี้มันจะเป็นแบบ
โอ้ สุดยอด I follow you Kim thank you so much พี่ฟินิกซ์สวัสดีครับ
ลี่อยู่ข้างบนฮะ
ใช่
ลี่ไปไหนลี่อยู่ข้างบน
ลี่คิดเลขเร็วอยู่ค่ะทุกคน กำลังทำธุรกิจ
ขอดูหน่อยนี่ครับ พี่แค่เอาน้ำใส่ถุงฮะ
It's a good idea yeah It's my first time that I know that I never knew that before.
แล้วก็วาง บน เตา เขาบอกขอดูหน่อยสิ
แบบใหม่ทุกคนอันนี้เอาไปใช้ได้นะคะหนูก็เพิ่งรู้เกิดมาเพิ่งเคยรู้
มันไม่อันตรายด้วยทุกคนจะได้
ว่าทำแบบนี้ได้
save เราด้วย save แบบ เพราะบางทีเราดับเอาน้ำราดแล้วเราคิดว่ามันดับแล้วใช่ปะรังผึ้งแตกเตาแตก
เจ๋ง
แล้วเราก็นึกว่าหลับละดับละเราไปหลับระหว่างหลับมันคุขึ้น ถุงไม่ละลายค่ะ
ไม่ละลายทุกคนจริงถุงไม่ละลายเลย
นะคะมันคุขึ้น
ไม่ติดถ่านขึ้นมาด้วย
แล้วพอมันคุขึ้นปุ๊บเกิดมีกระดาษหรือใบไม้ปลิวไปใส่ปุ๊บโอ้โหเป็นเพลิงลุกลามอีก
นี่ไปแล้วนะพันนี้ครับ
ถุงไม่ไหม้ค่ะ
ถุงไม่ไหม้จริงๆทุกคนไม่ละลายเลยถุงยังอยู่ปกติเลยค่ะนี่คือ
ทุกคนมันถ่ายเทความร้อน อย่างที่บอกว่าทันทีที่เปิดถุงเนี่ย น้ำที่อยู่ในถุงอะค่ะมันเดือด
สวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะ
มันเดือดแล้ว มันเดือดแล้วมันก็ร้อนทุกคน
Yes I know she is use charcoal yeah It's my first time that I know this สวัสดีค่ะทุกคน
ทำให้เธอลำบาก ใจทิ้งฉันไปได้เลย
ดูใน TikTok มาก็เห็นสอนทำแบบนี้เออหนูเพิ่งเคยเห็นไว้เจอรอบขวัญใจนะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแพนสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสยาม
ไอ้คิมมันร้อนนะเมื่อกี้ตอนแรกจะตั้งไฟแบบวางไว้เผื่อมีใครลงมากินอะไรเงี้ย นี่เจ้าคิมมันร้อนไง
ถุงซ้อนกี่ชั้นคะ ชั้นเดียวเลยค่ะ เมื่อกี้คิมเอาถุงไปแล้วก็ใส่น้ำครึ่งหนึ่งค่ะ ถุงใบเดียวเลยค่ะ ถุงพลาสติกเลยค่ะ แบบใหม่หนูไม่เคยรู้มาก่อนมันทำได้ โคตรเจ๋ง Hello. No, it's not morning here. I think in Philippines it's a night too. คิม ติดค่ะ ติดค่ะ ติดค่ะพี่ฟินิกซ์หมายถึงของรอบที่แล้วใช่ไหม หนูอยู่อันดับ16หรือเปล่า หนูน่าจะอยู่อันดับ16 So you need to learn more from her. Yeah, now I'm learn more. ใช่ค่ะ ประมาณนั้นมั้งค่ะ แม่การร้องเพลงให้ฟังนะคะ แม่การร้องเพลงเพราะนะคะทุกคน It's the same in Thai. It's the same time in Thai too. พี่คิมว่าไงคะ เดี๋ยวมานะทุกคน เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่